ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการและตั้มเกมเมอร์เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำนะครับสำหรับคนนะครับเป็นสายแนวสวมบทบาทนั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว Serious Roleplay นั่นเองนะครับก็คือเซิร์ฟนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นอ่าซีซั่นใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้อ่าฟรี whitelist ด้วยนั่นเองนะครับสามารถไปขอ whitelist ได้ที่ Discord อ่าเท่านั้นนะครับแล้วก็เปิดใหม่เน้นสังคมนะฮะแล้วก็รับสมัครหน่วยงานนะครับต่างๆนะครับก็ลองไปสมัครดูนะครับที่ Discord เลยนะครับ แล้วก็ระบบเซิร์ฟนี้นะครับมีโคตรเยอะเลยนะฮะผมจำแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าระบบมีอะไรบ้างนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปลองเล่นกันกับเซิร์ฟนี้ดูนะครับระบบหลากหลายรูปแบบนะครับ สำหรับคนเล่นนะครับเซิร์ฟนี้นะครับมีอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าคนนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงตอนเช้านะครับคนจะเยอะประมาณช่วงตอนเย็นๆนะครับจนถึงตอนดึกเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมี อ่าไปเรียนกันบ้างนะครับหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างนี้นะครับตอนเย็นก็กลับมาก็อาจจะมาเข้าเซิร์ฟนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากลองเข้าเล่นนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากด้วยกันนะครับโอเคแล้วก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวทำการเข้าไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้นะครับตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ภายในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ทำการใส่ชื่อแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะครับจะมีพวก mod ทรงผมนะครับแล้วก็ mod เสื้อผ้ากางเกงรองเท้าต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับจะแต่งยังไงนะครับก็แล้วแต่ยังไงอ่ะการสวมบทบาทของคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับติดตัวประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ที่เหลือในธนาคารอีก หนึ่งพัน นะครับโอเคเรามาดูในส่วนของปุ่มคำสั่งของอ่าผู้เล่นกันนะครับก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับตอนนี้บอกว่ายังไม่มีโทรศัพท์นะครับแล้วก็ เอฟ สอง ก็จะเป็นช่องเก็บของนั่นเองนะครับ เอฟ สาม ก็จะเป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับอ่า เอฟ ห้า ไม่มี เอฟ หก ไม่มีนะครับแล้วก็ เอฟ เจ็ด นะครับจะเป็นการจ่ายบิลนะครับส่วน เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นพวกตลาดโลกนะครับก็ตอนนี้นะครับอย่างเช่นเพชรนะครับขายได้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทนะครับต่อหนึ่งอันนะครับ ก็จะมีหลายอันเลยนะครับอย่างเช่นอ่าปูไข่ดองนะครับตอนนี้ขายได้อยู่ประมาณสี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งแพ็คนะครับโอ้โหมีหลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูนะครับส่วนจุดต่อไปนะครับ เอฟ สิบ นะครับปุ่ม เอฟ สิบ ก็จะเป็นพวกแอนิเมชันต่างๆเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นการอถอดเสื้อหรือเปล่า นี่เลยนะครับถอดเสื้อนะครับประมาณนี้เลยเป็นไงใส่เสื้อนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้านะครับนี่ถอดรองเท้านะครับอ่าแล้วก็ใส่รองเท้านะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รับของรายวันนะครับรับของรายวันก็กดตัวเลขบวกนะครับ นี่นะครับอ่ารับเงินสดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ทำการกดรับเลย โอเคเราได้มาแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับว้าวสุดยอดเลย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับจะอุ้มคนนะครับหรือว่าแบกคนนะครับก็กดปุ่มตัวชอช้างนะครับนี่เลยนะมีอุ้มมีขี่หลังมีแบกแล้วก็จับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ดูผู้เล่นภายในเซิร์ฟนะครับก็กดปุ่ม delete นั่นเองนะครับตอนนี้ไม่มีตำรวจอ่าไม่มีหมอไม่มีช่างไม่มีเชฟนะครับ โอเคแล้วก็ร้านค้านะครับตอนนี้เราอยู่กันที่กาลาดนะครับหรือว่าจุดหลัง Job Center นะครับอันนี้ก็คือภายใน map เซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเรามาดูในส่วนของตรงนี้กันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ นี่เลยนะก็จะมีขนมปังนะครับขายแล้วก็ทำการเดี๋ยวซื้อไว้ก่อนนะประมาณสักสิบชิ้นละกันนะครับแล้วก็น้ำเปล่าสิบขวดนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะใบอนุญาตทำกาแฟนะครับว้าวมีใบอนุญาตทำกาแฟได้ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็โทรศัพท์นะครับเครื่องละห้าร้อยดอลนะครับแล้วก็ทำการกดซื้อเลยนะครับมีกรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับเดี๋ยวทำการซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วก็พวกขุดทรายเครื่องขุดน้ำมันนะครับอ่าเครื่องรีดนมวัวนะครับเครื่องตัดเหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์สื่อสาร เอ็น พี ซี นะครับก็คือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะไปขายยาให้ เอ็น พี ซี ก็ต้องใช้อุปกรณ์นั้นด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะอย่างที่แอดมินบอกผมมานะครับโอเคของก็เต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกกาชาปองนะครับเซิร์ฟนี้มีแบบว่ากาชาปองหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีวิวด้วยนะครับว่ามีกาชาปองแบบรูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นอ่าร้านค้านะครับจะเป็นขายพวกกาชาปองเหมือนกันนะครับจะเป็นกล่องสุ่มทั่วไปนะครับราคากล่องละห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้น้ำนะครับไม่รู้ว่าซื้อได้หรือเปล่าโอเคสามารถซื้อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารนั่นเองนะครับ นี่เลยร้านอาหารนะครับสามารถอ่ามาหาเชฟนะครับแล้วก็มาทำกับข้าวได้นั่นเองนะครับเตาทำอาหารนะครับก็อยากกินอะไรนะครับก็ติดต่อเชฟเอานะครับส่วนตรงนี้นะครับจะมีตลาดโลกด้วยคุณผู้ชมนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือของที่แบบว่ามีคนเอามาขายนั่นเองนะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเอาของผิดกฎหมายมาขายได้นะครับเห็นปะมีคนแบบว่าเอาปูนเถื่อนนะครับมาขายนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีพวกอาหารนะครับ เอเดี๋ยวพี่ซื้ออะไรเดียอ่าซื้อสเต็กอันนี้ด้วยกันนะครับซื้อสักหนึ่งชิ้นนะครับโห สี่พันห้าร้อย เลยเหรอ จัดไปนะครับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวกด เอฟ สอง นะครับ มันต้องมากินในตรงนี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอ่อทำไมมันกินไม่ได้อ่ะนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการกินพวกขนมปังแทนแล้วกันนะครับ โอเคอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ดื่มน้ำด้วยนะครับ อ่าสดชื่นเหลือเกินนะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อรถกันดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟนี้นะครับมีรถอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราทำการวิ่งไปที่อ่าร้านขายรถกันเลยนะครับอยู่ใกล้ๆนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็วิ่งมาที่ร้านขายรถเรียบร้อยนะครับก็มากดตัว E ตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็จะมีรถทั่วไปนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ อ่ารถทั่วไปก็นี่เลยนะครับรถอ่าผู้เล่นใหม่นะครับราคาหกร้อยสิบแปดบาทนะครับ นี่ถือว่าถูกใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่มีเงินติดตัวประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวทำการซื้อรถ อ่าซุปเปอร์คาร์ดีไหม มีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้พี่ก็เจอรถที่ต้องการแล้วนะครับก็เป็นคันนี้เลยนะประมาณสามสิบโลนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ หกพัน บาทนะครับก็ทำการกดเยสซื้อเลยนะครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดตัว K สตาร์ทรถ อ่ากดตัว U ล็อกรถใช่ไหม โอเคแล้วก็กดตัว B คาดเข็มขัด อ่าเรียบร้อยครับคาด belt แล้วก็กุญแจรถมันมีหรือเปล่านะครับมันสามารถน่าจะสร้างกุญแจรถได้นะอ๋อนี่ไงมันได้มาเลยนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวไปที่กาลาดกันนะครับ โอ้แรงอยู่เนี่ยนะครับแค่ออกตัวนะครับโอ้ยแรงมากนะครับคันนี้ ในส่วนของกาลาดนะครับก็ตกแต่งได้ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีจุดอ่าจอดรถเก็บรถอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นจุดเติมน้ำมันนะครับสามารถมาเติมน้ำมันได้นะครับโอ้ยรถใครเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่สถานีตำรวจนะครับแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ โอเคไปไปกันเลย เซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีระบบวอชิงทงนะครับแล้วก็มินิเกมต่างๆนะครับคุณผู้ชมก็ลองมาเล่นดูนะครับอันนี้ก็คือสถานีตำรวจนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหต้นไม้ล้อมรอบเลยสวยงามมากๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการซื้อบ้านด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นปะมันจะมีบ้านหลายหลังเลยนะครับเดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือที่นี่เลยนะครับมันจะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์นะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาซื้อห้องได้นะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้กันนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการรวม process นะครับ ไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการ process นะครับ อ่าพวกอาชีพต่างๆนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเรียงกันเป็นตับเลยนะ โอเคส่วนจุดขายนะครับ อ่ารู้สึกว่าน่าจะขายที่เดียวนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้นะ ส่วนภายในระบบภายในเซิร์ฟนะครับจุดทำอาชีพต่างๆนะครับก็เรียงจัดเรียงประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปองกันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวทำการ ปลดล็อกรถนะครับอ่าปลดคาดเข็มขัดนะฮะแล้วก็ลงจากรถ โอเคล็อกรถด้วยนะครับโดยการใช้กุญแจนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับโอเคกาชาปองนะครับที่เราจะมาเปิดนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดกาชาปองสุ่มรถยนต์ก่อนนะครับ โอเคก็ทำการเปิดเลย ก็จะมีอ่ารถหลายรูปแบบนะครับ ได้อะไรอ่ะโอ้โห โอ้รถอะไรเนี่ยโคตรกากเลยนะครับรูปทรงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับอ่ากล่องสุ่มบัตรเพิ่มเปอร์นะครับก็เป็นการอ่าเปอร์เซ็นต์ในการ craft อาวุธนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวทำการเปิดดูแล้วกันเนาะพี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอเคพี่ก็ได้มาแล้วนะครับบัตรเพิ่มเปอร์นะครับ craft อาวุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับอ่ากล่องสุ่มทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวทำการเปิดเลย ก็จะมีพวกอาหารน้ำอ่าประแจนะครับ โอเคเราได้ขนมปังนะครับแหมมีอยู่แล้วจะได้ทำไมอีกวะเออนะครับ ต่อมานะครับกล่องสุ่มทั่วไปกล่องสุ่มบัตรเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับกล่องสุ่มรถยนต์นี่เราเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ากล่องสุ่มอาวุธนะครับเราก็ทำการเปิดเลย ก็จะมีพวกสนับมือไม้เบสบอลนะครับไม้เบสบอลอะไรนี่แหละนะครับ โอเคดูเหมือนว่าเราเปิดได้สนับมือนะครับแม่อยากได้ไม้เบสบอลมากเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับกล่องสุ่มไอเทม โอ ซี นะครับนี่แล้วก็ทำการเปิดเลย ไอ้บ้าเอ้ยได้ทาโก้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นกล่องสุ่มพิเศษนะครับปึ๊บ โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้รถมอเตอร์ไซค์เด็กใหม่นะครับก็เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับอ่ากล่องสุ่ม อ่าบูแพ็คบูอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็เปิดเลย อยากได้มีดได้มีดได้มีดโอ้โหได้เพิ่มมาอีกแล้วนะครับ โอเคนี่ดูเหมือนว่าน่าจะมีมีดเพิ่มมาด้วยนะครับ แล้วก็เด็กใหม่นะครับแล้วก็ทำการเปิดเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้รถยนต์แก๊งนะครับไอ้กาชาปองอันนี้นะครับอ่าเด็กใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามาเป็นแก๊งนะครับก็สามารถขอรับกาชาปองเด็กใหม่ได้นะครับก็มาเปิดกันนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคก็รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหของเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันดีอ่ะ อ่าไปทำอาชีพดีไหมไปขุดเหมืองแล้วกันเนาะเออ โอเคก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาร์กไว้เรียบร้อยนะครับไปขึ้นรถดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็มาอีกอาชีพหนึ่งแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเมื่อกี้จะไปขุดเหมืองนะครับ แต่ว่าเออไม่ไปดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บกระหล่ำแล้วกันเนาะแถวนี้ก็มีหลายอาชีพให้ทำเลยนะครับ โอเค ก็สามารถเก็บได้เลยไหมปึ๊บอ่านี่เลยนะครับเพราะว่าเราซื้อพลั่วขุดมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้เลย นี่ได้อ่าประกาศนะครับประกาศหรือว่ากระหล่ำนี่แหละนะครับ โอเคนี่เลยนะได้มาประมาณสามชิ้นนะครับสามารถเก็บได้ประมาณหกสิบชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ากระหล่ำหรือว่าอ่ากระหล่ำสะอาดขายได้อยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ็ดนะครับ โอเคแล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน โอเค ตรงนี้เก็บได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเก็บดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ อ๋อ ได้มะเขือเทศนะครับ ว้าว โอเค ได้มะเขือเทศมาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสองชิ้นนะครับ สามารถเก็บได้ประมาณหกสิบชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นสำนักงานช่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่างอยู่แล้วก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่กาลาดกันนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว Serious Roleplay เซิร์ฟนี้นะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถไปขอ whitelist ฟรีได้ที่ Discord เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้เลยนะครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน part หน้าตามดู บ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก